สวัสดีครับเกษตรบ้านๆนะครับผม คลิปนี้นะครับเป็น คลิปสุดท้ายนะครับของการรีวิวหรือว่าแนะนำมีเฮน้ำหมักชีวภาพนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นมีเฮสูตรที่ห้านะครับซึ่ง ก็เช่นเคยนะครับมีเฮก็ของเราทุกสูตรได้มาจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเฮสูตรที่ห้านะครับเป็นสูตรน้องใหม่นะครับที่ เพิ่งออกมาจำหน่ายนะครับเมื่อเร็วๆนี้เองเลยนะครับหลังจากที่ได้ทำการทดสอบแล้วก็ทดลองนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์จนได้ผลดีแล้วนะครับ สูตรที่ห้านะครับ มีเฮสูตรที่ห้านั้นจะใช้กับ ปาล์มน้ำมันโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็ราคาปาล์มค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับแล้วก็ ในช่วงตรงกับวิกฤตที่ปุ๋ยนั้นค่อนข้างที่จะแพงนะครับดังนั้นมีเฮก็เลย นำในส่วนของน้ำหมักนะครับมีเฮที่เหมาะใช้กับ นะครับที่เหมาะแล้วก็ใช้กับปาล์มน้ำมันโดยเฉพาะนะครับสำหรับปาล์มน้ำมันโดยเฉพาะเลยนะครับจะใช้ได้ตั้งแต่ปาล์มเริ่มปลูก นะครับ แล้วก็ไปจนกระทั่งปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วนะ สำหรับส่วนไหนนะครับที่ ผลปาล์มนะครับ ติดดอกตัวผู้เยอะนะครับติดดอกตัวเมียน้อยมากเนี่ยมีเฮสูตรที่ห้าสามารถที่จะช่วยได้นะครับ นอกจากที่จะช่วยให้การติดดอกตัวเมียเพิ่มขึ้นแล้วนะครับมีเฮสูตรที่ห้าก็จะช่วยในการขยายผลของปาล์มทลายของปาล์มนะครับให้มี ผลที่ใหญ่ขึ้นทลายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็น้ำหนักดีขึ้นด้วยนะครับก็มีเฮสูตรที่ห้านะครับสามารถที่จะ สำหรับใครที่ปลูกปาล์มอยู่นะครับสามารถที่จะใช้มีเฮสูตรที่ห้านะครับในการดูแลสวนปาล์มของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เมื่อใช้มีเฮไปแล้วนะครับสามารถที่จะงดปุ๋ยเคมีได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้มีเฮสูตรที่ห้าอย่างเดียวก็คือเพียงพออยู่แล้วนะครับ แต่กรณีของปาล์มปลูกใหม่นะครับก็จะช่วยให้ต้นปาล์มนั้นมี ความสมบูรณ์นะครับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับก็อัตราการใช้นะครับสำหรับมีเฮสูตรที่ห้านะครับสำหรับปาล์มน้ำมันเนาะนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า ซีซีต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับกรณีถัง สองร้อย ลิตรก็ ผสมมีเฮสูตรห้าไป สามร้อย ซีซีนะครับต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับก็คือฉีดพ่นใบลำต้นแล้วก็รอบโคนนะครับให้ชุ่มเลยในกรณีของปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วแล้วก็อายุมากๆเนี่ยมันจะมีเรียกว่าต้นมันสูงนะครับ ก็ให้ฉีดพ่นลำต้นนะครับเท่าที่หัวพ่นถึงนะครับแล้วก็ฉีดพ่นรอบๆโคนนะ ให้ฉีดพ่นเฉพาะช่วงหลังที่จะหลังฝนตกนะครับถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ต้องฉีดนะครับหลังจากฝนตกแล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นมีเฮสูตรที่ห้าได้นะครับห้ามฉีดพ่น นะถ้าว่าฝนไม่ตกนี่ห้ามฉีดพ่นนะครับให้ฉีดพ่นหลังจากฝนตกนะครับเพราะว่าถ้าว่า ดินแห้งเนี่ยฉีดพ่นมีเฮทุกสูตรแหละนะครับในกรณีของพืชขาดน้ำหรือว่าดินแห้งถ้าฉีดพ่นมีเฮไปแล้วจะส่งผลให้ใบเหลือง นะครับก็ข้อควรระวังนะครับเพราะว่า สวนปาล์มส่วนมากเขาไม่มีระบบน้ำนะครับทีนี้ก็ต้องอาศัยในช่วงของฝนตกนะครับแล้วก็ค่อยฉีด นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นมีเฮสูตรที่ห้านะครับซึ่งเป็นสูตรน้องใหม่นะครับที่เพิ่งมีมาจำหน่ายเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะครับก็คือเป็นสูตรที่จะใช้สำหรับปาล์มน้ำมันโดยเฉพาะเลยนะครับ สีของฉลากนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับในส่วนของมีเฮสูตรที่ห้านะครับมีเฮสูตรที่สี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับในกรณีของเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อ มีเฮน้ำหมักชีวภาพนะครับก็ลิงก์นะครับข้อมูลของการสั่งซื้อนั้นผม ทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วนะครับ ผมนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับแต่สินค้า นะครับที่ส่งจากผมนั้นจะเป็นสินค้า แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับจะส่งตรงจากบริษัทโดยตรงนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่จะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไป แชทนะครับสอบถาม ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของมีเฮนะครับซึ่งมีผมเป็นแอดมินดูแลเพจอยู่นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ